สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พามาซ่อมสูบครับผม ซ่อมไว้ใส่นี่ครับผม เพื่อเข้าไปในป่าในดอยครับผม กับสิเอาไปนำครับผม ทดสอบแล้วครับ มันพังครับผม ก็เลยสั่งอะไหล่มาครับผม มื้อนี้สั่งอะไหล่มาใส่ครับผม ตอนนี้มันสูบแล้วมันว่างเปล่าครับพี่น้อง เอายัดใส่เท้าได้ครับผม นี่ครับผม สูบแล้วมันบ่อัดครับพี่น้อง นี่ครับผม มันว่างครับผม ก็เลยสิมาถอดครับผม เปลี่ยนอะไหล่ข้างในมันนี่นะครับผม ลองดูครับ มื้อนั้นแกะไปรอบนึงแล้วพี่น้อง แกะไปแล้วที่มันหักครับผม มันหักไปครับผม ก็เลยสั่งอะไหล่มาครับผม อันนี้เป็นชุดซ่อมครับผม เวลาซื้อเพิ่นสิแถมมาครับผม แต่ว่ามันบ่ได้แถมตัวนี้มาครับผม ที่ข้อยซื้อมาครับผม เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งครับผม แล้วก็มีโอริง โอริง นี่ครับ ตัวน้อยๆ นี่ครับผม เอามาเปลี่ยนครับ เดี๋ยวข้อยสิบอกครับผมว่าเปลี่ยนหม่องใดครับผม แล้วมันใช้งานได้ดีหรือเปล่าครับผม นี่ ติดตามรับชมรับฟังซ่อมไปนำกันครับผม ดูครับมันสิหายหรือเปล่าครับผม มันสิเฮ็ดแรงดันได้หรือเปล่าครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง ช่วงนี้อากาศหนาวครับผม โอ้ อาการบ่ค่อยดีส่ำใดครับพี่น้อง คัดจมูกครับผม แล้วก็ไอนำครับ อากาศหนาวครับผม 16 17 องศาครับผม นี่ครับ ตัวนี้ สั่งมาเปลี่ยนครับ สั่งมาสองโตเลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ ตัวละ 45 บาทครับผม สั่งมาครับผม มื้อนั้นสั่งมาแกะแล้วครับผม แต่ทีนี้ใส่กลับไปคือเก่าเลยพี่น้อง หักครับ <laughs> สั่งแล้ว ทีนี้มันหักครับผม หักตรงคอนี่ครับผม หักตรงกิ้วนี่พี่น้อง แหย่เข้าไปแล้วมันหักครับ นี่ครับ อันเก่ามันบ่คืนพี่น้อง มันเด้งมาส่ำนี้ครับผม แต่มันบ่ได้เด้งคืนครับผม นี่ครับ มันไม่เด้งคืนนะครับ ตรงนี้นะครับผม อันนี้ของใหม่มันเด้งครับพี่น้อง เวลาเราสูบไปปุ๊บ กดไปปุ๊บ ทีนี้มันบ่เด้งคืน มันก็สูบ มันก็ดึงกลับไปคือเก่าพี่น้อง มันก็ว่างเปล่าครับผม มันบ่มีแรงอัดครับผม เลยสั่งตัวนี้มาเปลี่ยนครับ เราแกะสูบก่อนครับผม นี่ แกะบ่ยากครับพี่น้อง เพิ่นที่แถมกุญแจมาให้ครับผม หายไปแล้วเรียบร้อย ผู้ใดที่สูบมีอาการคือกันก็ลองนำเบิ่งครับผม ลองดูนำเบิ่งครับ มันสิหายบ่ครับ ลองดูครับผม ซ่อม ลองเปลี่ยนตัวนี้ครับผม ถ้าสูบแล้ว สูบกดบ่ลงครับผม ก็ลองเปลี่ยนดูครับ นี่ครับผม แกะมาครับ ง่ายๆ พี่น้อง บ่แม่น นี่ ซ่อมเอาไว้ใส่ครับผม ปกติก็ใส่สูบไฟฟ้าครับพี่น้อง อันนี้ก็เพื่อพกไปขึ้นบนดอยครับผม แกะมาครับ เดี๋ยวหาอะไรก่อนครับพี่น้อง โอ้ย กุญแจหกเหลี่ยมพี่น้อง หา โอ้ เทกองไว้ก่อนครับ นี่ตัวนี้หัก อุปกรณ์หลายครับพี่น้อง โอ้ รกจักหน่อยครับผม นี่ ตัวนี้ครับหักครับ นี่แหละครับผม ที่สั่งไปครับผม ตัวนี้แหละพี่น้อง ปกติมันอยู่ส่ำนี้ครับ อยู่หม่องนี้ครับผม แล้วทีนี้มันหักไปครับผม ทิ้งครับ สั่งมาใหม่แล้ว 45 บาท ผู้ใดอยากสั่งเดี๋ยวผมสิทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม ทางล่างคลิปนะครับผม สั่งอะไหล่ครับ สั่งจากลาซาด้าครับพี่น้อง อะไหล่สูบแรงดันสูงครับผม สูบตัวนี้ซื้อมา1,000 กว่าบาทครับผมบ่ถึง 2,000 ครับ ทีนี้พอได้สูบไฟฟ้าปุ๊บ บ่ได้ใส่ครับผม ปล่อยทิ้งไว้ครับพี่น้องพอกลับมาสูบสิเอ้า พังเสยครับ บ่ได้ใช้งานครับผม มันพังครับผมทีนี้ มันยังมีอยู่2จุดพี่น้อง เดี๋ยวครับ ที่แกะให้เบิ่งครับผม นี่มีอยู่2จุดครับที่ว่า มันทำให้สูบลมบ่เข้าครับผม ตัวนี้จุดหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะแกะมาครับผม แกะมาจากต้นสูบครับผมแกะขันจากนี้มามันจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งพี่น้องครับผม ใส่กุญแจปากแบนครับขันเข้าไปเลย ครับผม ปั๊บ นี่ ครับสิมีสปริงอยู่ครับ สปริง ตัวนี้เป็นตัวดันลมครับผมดันลมย้อนกลับพี่น้องนี่ครับผม พอมันดันลงมาปุ๊บสปริงตัวนี้ก็สิดันโอริงลงมาแบบฟืบจังสีครับผม ลมก็สิเข้าไปในสูบครับผมเข้าไปในปืนเขาครับผมทีนี้สปริงตัวนี้มันก็สิดันกลับไปคือเก่าอุดลมครับผม อุดไว้บ่ให้มันย้อนกลับไปครับผมตัวนี้ ท่านสูบแล้วมัน ดึงลงกลับครับผมให้เปลี่ยนโอริงตัวนี้ครับพี่น้อง ผมเอาตัวใหญ่ใส่ไว้ครับผมบ่รู้สิใช้การได้หรือเปล่า ครับ มีโอริงตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวแกะก่อนพี่น้อง ปกติมันตัวน้อยกว่านี้ครับผม <laughs> นี่หาโอริงมาได้แล้วผมสิเอาตัวน้อยนี้ใส่ครับผม บ่รู้ว่า สิใช้ได้หรือเปล่า ครับ โอริงตัวนี้มันใหญ่ครับพี่น้องนี่โอริงมันใหญ่ครับ เดี๋ยวหาเอาอันหน่อยๆใส่ครับผม โอ้อันนี้หน่อยเกินครับพี่น้อง รวมโคโลเลยพี่น้องโอ้ ตาย เอาตัวนี้กะใส่กลับคือเก่า นี่นะครับผม ตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นตัวอุดครับ ใส่ไปมองเก่าครับผมแกะมาให้ดูซื่อๆครับ ครับ เปลี่ยนอยู่2ตัวครับ สูบซ่อมสูบครับผม มีตัวนี้ตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ การสูบอาการบ่ดีครับผมซื้อมาใส่ใหม่เลยพี่น้อง ตัวนี้ครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยว ลืมแกะ ขันตัวนี้ออกก่อนครับ ลืมไปครับผม แกะตัวนี้ออกมาก่อนแล้วพี่น้อง แกนกลางมันอยู่ข้างในนี่ครับผม <laughs> ข้ามขั้นตอนครับพี่น้อง โอ้ ตาย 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 เดี๋ยว ข้ามช็อต ครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้มันอยู่ทางนี้ครับ ครับผม ตัวนี้มันขันติดอยู่ทางนี้พี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ ป๊าบ ขันเข้าไปจังซี่ครับ ครับ ตัวนี้ครับผม ใส่คีมขันตึงๆ จักหน่อยพี่น้อง กันมันหลุดครับ โอเค ตึงๆ มือครับผม นี่ครับ นี่ครับ ไปหม่องนี้ครับพี่น้อง มาอยู่แนวนี้ครับผม อยู่ส่ำนี้นะครับผม ปั๊บเข้าไปพี่น้อง เดี๋ยว จัดเรียงอุปกรณ์ดีๆ ก่อน โอ้ มีโอริงอยู่นี่ตัวหนึ่งน้อยๆ พี่น้อง เพิ่นแถมมาให้อยู่ครับผม ตัวนี้มันยังบ่ทันได้ขาดอยู่ครับ แต่ว่า ยังพอใช้งานได้อยู่ครับ เพิ่นแถมมาครับผม นี่ครับ คันมันเสียก่อนค่อยเปลี่ยนพี่น้อง คันบ่เสียยังบ่เปลี่ยนครับผม เพราะว่ามันเหลืออันเดียวครับ นี่ โอริงน้อยๆ นี่ครับ ใส่อยู่นำหม่องนี้ครับ ประกอบกลับคือเก่าครับพี่น้อง โผล่มาทางนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเจอกันพี่น้อง เดี๋ยวขอประกอบก่อนครับผม เดี๋ยวรู้ครับผมว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วมันสิทำแรงดันได้หรือเปล่าครับผม โอเคครับผม เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวลองเบิ่งครับผม สิใส่ได้หรือเปล่าพี่น้อง มาดูกันครับผม ขออนุญาตครับผม ถ่ายเห็นตีนจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ นี่เป็นตัวเทสเหล็กครับผม นี่ เอ้ย ตัวนี่ครับผม เทสสูบพี่น้อง ใส่ไปหม่องนี้ครับผม เดี๋ยวดูแรงดันตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ สูบบ่มีเด้งกลับพี่น้อง บ่มีดึงครับผม เรียกว่ามันหอบพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตาย นี่ครับผม 3,500 พี่น้อง 3,500 ครับผม เรียบร้อย โอ้ หอบเหล็กครับพี่น้อง นี่เลยครับ เนี่ย ใส่ได้การพี่น้อง เป็นสองตัวครับ โอเคครับผม สูบผู้ใดมีปัญหาก็ลองไปแกะดูครับผม ใส่ได้ โอ้ พี่น้อง หอบเหล็กครับผม เบาหลายครับ โอ้ย เหนื่อยครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับผม ลองไปหาแกะหาซ่อมกันดูครับผม ไปก่อนแล้วครับ เหนื่อยพี่น้อง โอ้ย